แต่อยากร้อง
เออ
พอ
ร้อง
ครูไก่เปิดให้ฟังแบบอุ้ยเพราะเลยอะไม่เคยได้ยินเลยนะเพลงเนี้ย
เออ เออนั่นล่ะ เออ <laughs> อ่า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 
และพอแต่เปิดผ้ากาง เห็นแฟนนั่งหน้าเวที และยาสลีลาลาย มาออกลาย นอดใส่ เตย ว่าแล้วกองนำเลย อย่ามี ยัง เปิดผ้ากังเห็นไฟแจ้งสว่างตามื้อนี้สาวน้อยสิพาลำเพลินเจริญใจ ซ้ายขวาหน้าลำพร้อมเตรียมพร้อมและขอบสังกะสีอ้อมให้พร้อมกันมาไวๆผู้นั่งอยู่กลางผู้ยืนทางหลังให้เตรียมออกท่า ผู้สาวสำเล็กผู้บ่าวสำน้อยเตรียมออกลีลา เก๋ลูกเก๋ลัดตั้งท่ายักย้อนเตรียมฟ้อนออกท่าพร้อมกันแล้วสิว่า อ้าวอ้าวอ้าวไป ฟ้อนเข้าใส่ ก็เดี๋ยวจะเกี่ยวไก่กับกัน
<laughs> โอ้ย
เดี๋ยว
เหล่เอ้ย
เดี๋ยวบัดนี้พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว กองตีตุ้มเติน
ตุ้มเตอเตอเตอตุ้มเตอ
ตุ้มเตินละเตอเตอตุ้มเตินหมอลำเพลินแห่งหาว ใส่เสียงเป็นสำเนียงและเสียงสั่นตำลมเป็นสำเนียงและเสียงสั่นตำลมกองท่านผู้ชมทางไลฟ์สดก็ดีสำหรับหน้าเวทีอบัดนี้มา พร้อม
<laughs> จะเป็นมักด้วยทานี่เนาะ บ่อันนี้มันเป็นท่าส่ายหัวเด้
ยังไงวะ
ยึกยักบ่แม่นกางแขนออกกางปีกแหมเออนั่นล่ะ
ย่อย้อนออกวัดลวดลายย่อย้อนออกวัดลวดลายลำเพลินเจริญใจมาฟ้อนใส่คนซา บนอย่างเก่าอีสานเฮานี่ละนะ บนอย่างเก่าอีสานเฮานี่ละนะกะย้อนแม่เพิ่นว่าลาลำเพลินให้จึงคำว่าเสด็จอยู่ไม่ต่างฮ้อนกันอยู่บ่จางบ่วายวางบ่เศร้า ถ้าอย่างนั้นของเรากระเดา
<laughs>
หัวไหลเป็นเลยไร
ไม่ยังเคยอยากบง เริ่มแล้วลงสบาย
ยำป้อน ยำปอน
ยำฟอน เปิดทากังอ๋อ
ฝากให้อ่อนซ้อนลีลาวาดท่าออกพินฝากนำเสียงพิน หมอลำฝากผลงานสาวหน่อยเพชรบ้านแพงในเด้อผู้สาวอำลำหยิบหมอแคนลงไปมา ใส่วัฒนธรรมอีสานเก่าก่อน ฝากนำทาฟอนบัดเวลาจวนมาจอมอ่อนที่ได้เริ่มเพิ่นเดินต่อ ลำโพง เตรียมตั้งท่าทาที่ท่านสิผ้าเอามาเชื่อมโยง พอแล้วแล้วเมื่อลงมาแล้วเริ่มใจไปต่อ
ดำดงเวอร์ชันอีสาน
โอ้ยเดโน
โอ้ย
สัวก่อน หนึ่งเจ้าหนึ่ง หนึ่งเจ้าหนึ่ง
หนึ่งจะหนึ่งหนึ่งหนึ่งมันมีหน่อยแมันบอกว่า
วันนี้
ออกท่าที
ออกพัดที ยังนี้ยัง
เออลูกข้อได้แล้ว
เฮ้ยลำเพลินลำเพลินชมทุ่งไหม
เหลือ โอ้ยยากเด้อ ลูกคอได้แล้วก็สำเนียงเออเออเออเลิศอยู่แต่ว่าท่อนล่ำนี่ติ เข้าใจอยู่ว่ามันไม่มันไวบ่เป็นหยังดอกบ่ซีเรียสมันไวเพราะว่า เราบ่ได้ท่องแม่นบ่เราใช้ภูมิภาคลักจำแม่นบ่
เนียน
เอออันนี้เข้าใจได้ไม่ซี เลิศเลิศเลิศลูกเลิศ เดี๋ยวสิเขียนก่อนลำเพิ่นให้ที่จริงเขียนไปแล้วแหละแต่ว่าก่อนนั้นมันเขินโพด
น่าจังว่าเปิดหากัง แจ้งสว่างอยู่ในตา
พวน เลิศ
อะไรวะ
ระยะสิริลาลาเอ้า
ไม่ใช่ <laughs> นั่นลำเพลินเจริญใจ
อาติ อัน
แต่ติดลำเพลินเจริญใจ
อิหยังนะ แม่นติ
เออ
บ่แม่นสิริลาหลายติ
ไม่ใช่ อันนั้นลำเพลินเจริญใจต้น
ก่อนใดว่ามันขึ้นก่อนใดว่า เออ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 แล้วบาพิซายะตามานแหม
ย
ยะตามานยะตามาน
ฟังกันนะ
จื่อบ่ได้
เดี๋ยว และจังว่าเปิดผ้าบังแจ้งสว่างอยู่ในตา สาวลงไหลมา
สาวหลงใหลมาหาเออเออ
บ่าวพี่ชายตามัน บ่าวพี่ชายเอ้ยตามัน อย่าตามันอย่าตามันเออ อะไรต่อ
ก็ตึดเจอขึ้นท่อนเดิมแล้ว จิมมี่ดีใจเริงร่า
ตอนแรกได้หลังฟอนต์นะแต่ว่าไม่ได้แล้วเพราะว่าขึ้นจาก
เพราะว่าขึ้นฉากเออ
มันปวดมือแท้
โอ้ยเดชะเออแม่นว่ามันต้องท่อนนี้ก่อนเนาะค่อยจิมมี่
โอ้ยเดชาย โอ้ยเดชายฟังนะท่านใส่สารห้องทรงลงไปตรงแยกว่าจอมทวงลงนองนั่งเหลียวจ้องลองเหี่ยวเลี้ยวหาเห็ดปูปลาให้หน้าลงในน้ำดำตากายเห็นแมงดายินใส่เสียงกบใหญ่เอฟห้องผู้ดังกองกบหน้าเสียงเจ้าจ้าห้องสู้ซาเสือนเกียรติหน้า หน้าเอเอ็นอะไร ย่อลงน้ำเลยหน้ากาวา เออประมาณนั้นแหละ
เสียงไอ้จักหยังกูบ่เคยท่องบ่เคยได้ อันนี้คือกัน แต่ว่าถ้าเกิดฟังฟังรู้เรื่องอยู่ บ่เคยได้ท่อง เรียบเรียงเรียบเรียงเหตุการณ์เรียบเรียงถูก <laughs> เออนะครับพี่น้องเอาภาพบรรยากาศอีแหล่ฮ้องลำเพลินมันเลิศอยู่เด้เออเดี๋ยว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 มีแผนแล้วมีแผนแล้ว <laughs> เดี๋ยวหาแนวเฮ็ด
อย่างนี้ อันนั้นยังบรวดอยู่
<laughs> เออเถอะนา <laughs> นะครับพี่น้อง
เอาว่าแฟนน้องสิเป็นไห้
โอ้ย เอาล่ำให้ได้ก่อนเพลงจั่งค่อยเอา
เพลงมันได้อยู่แล้วล่ะเออ
เพลงมันซิลๆแล้วเอาลำให้มันอันนี้ คัฟเวอร์วันที่12เมษาบัดติ
เพลงอะไรอีก
<laughs>
สมองบ่ได้อยู่
สิคัฟเวอร์บ่แรงแล้วก็ยังร้องบ่ได้เพลงเก่าก็บ่รอดเพลงใหม่กำลังมา เออเจริญละบัดเนี้ย
เป็นแค่คอนเทนต์ บ่ได้เป็นคือเห็นจักหน่อย แคปชั่นเป็นสีเป็นรอยที่ทำท่าว่าเป็นแฟนกันเป็นแค่คอนเทนต์ เรียกกัน เป็นอย่างนั้นที่สูนคิงไปวันวันโอ้โอ้ ก็มันเป็นแค่คอนเทนต์
อู้ยสวดๆพี่น้อง